อีกหนึ่ง mindset นะครับของการทำงานโรงแรมนะครับที่นอกเหนือจากคำว่า Service Mind ที่เราทราบกันอยู่แล้วนะครับ คือ mindset ของคำว่าคุณพร้อมที่จะให้บริการคนอื่นไหมนะครับ เกี่ยวข้องกันยังไงครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง แต่ลืมครับก่อนอื่นผมฝากช่วยกดติดตามและกดหัวใจด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับ เราคุยกันไปแล้วนะฮะเรื่อง Service Mind นะครับ คนทำงานโรงแรมเนี่ย Service Mind คือหนึ่ง mindset แรกนะครับ ที่เราทุกคนต้องมีนะครับ แล้วต้องมีแบบจริงจังนะฮะ ไม่ได้มี Service Mind แบบการฝืนทำ เพราะ Service Mind จริงๆต้องบอกว่ามันฝืนที่จะทำได้นะครับ แต่นอกเหนือจาก Service Mind เนี่ยฮะ จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมจะถามเสมอ ไม่ว่าผมจะไปทำการสอนที่ไหนนะฮะ ไม่ว่าจะไปสอนให้น้องๆที่กำลังจะจบจากมหาวิทยาลัย แล้วมาทำงานโรงแรม หรือผมไปสอนตามโรงแรมก็เถอะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะถามพวกเขานะครับ และถามแบบจริงจังด้วยนะ ผมจะถามว่าคุณกลับไปถามตัวเองก่อน วิเคราะห์ตัวเองก่อนครับว่าคุณเป็นคนประเภทไหน หนึ่งในสองประเภทนี้นะครับ หนึ่งคือคุณสามารถบริการคนอื่นได้ ข้อสองคือคุณไม่สามารถบริการคนอื่นได้นะครับ ถ้าคุณตอบว่าคุณเป็นคนให้บริการคนอื่นได้ คุณเหมาะกับการทำงานโรงแรมครับ แต่ที่บอกนะต้องตอบแบบจริงจังนะ ไม่ใช่ตอบแบบว่าหลอกตัวเองนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณตอบว่าคุณเป็นคนที่ไม่สามารถให้บริการผู้อื่นได้ การให้บริการคนอื่นแล้วทำให้เรารู้สึกขัดใจ มันไม่ใช่ตัวเราเองนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่วิเคราะห์มาแล้ว คุณอยู่ในกลุ่มนี้ ข้อเดียวคำเดียวที่ผมจะบอกคือ คุณอย่าทำงานโรงแรมต่อไปนะครับ คุณหางานด้านอื่นทำนะครับ งานด้านนี้ไม่เหมาะกับคุณจริงๆครับเพราะว่าคุณเข้ามาทำเนี่ย ถ้าคุณให้บริการผู้อื่นไม่ได้เนี่ย แต่งานโรงแรมคืองานที่คุณต้องบริการและใส่ใจผู้อื่นตลอดเวลานะครับ คุณจะฝืนได้นะครับ แต่คุณจะฝืนได้ไม่นาน แล้วคุณจะไม่มีความสุขกับการทำงานเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ Service Mind เนี่ย ต้องบอกว่าเราสามารถเฟกได้นะครับ เราสามารถบังคับตัวเองให้มี Service Mind ได้ แต่มันก็เป็นเรื่องไม่ดีนะแต่เรื่องของการที่คุณไม่พร้อมที่จะให้บริการคนอื่นเขานะครับ มันคือสิ่งที่อยู่ลึกๆจริงๆ มันฝืนความรู้สึกคุณจริงๆ คุณไม่สามารถทำได้แน่นอน คุณจะฝืนตัวเองได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นถ้าคุณวิเคราะห์ตัวเองแล้ว คุณเป็นคนกลุ่มนี้นะครับ บอกเลยคุณหาอย่างอื่นทำซะ อย่ามาทำงานโรงแรม บอกได้คำเลยครับว่าเสียเวลานะ เสียเวลาทั้งตัวคุณเองด้วย เสียเวลาทั้งโรงแรมด้วยนะครับ มาวิเคราะห์ตัวเองกันดีๆนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำงานโรงแรมกันนะครับ